ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับเบรกมือนะครับที่อยู่ที่เท้านั่นเองนะครับตัวนี้ก็นะครับต้องบอกเลยว่า ใช้งานง่ายก็แค่เหยียบเข้าไป push on off นะครับก็เป็นเบรกมือนะครับที่เอามาแทนใช้มือนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูด้านหลังอีกหน่อยครับมา นี่นะฮะ ส่วนตัวด้านหลังนะครับนี่ก็จะได้พรมเป็นแบบนี้เลยนะครับพรมเป็นเหมือนเพชรเลยนะฮะแล้วก็นุ่มๆด้วยนะครับตัวนี้บุนุ่มด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานง่ายเวลาถ้าคุณมีเด็กนะครับก็ใช้ ISOFIX ตัวนี้ช่วยได้นะครับเห็นไหม ISOFIX สองฝั่งตัวนี้เลยนะครับก็ทำให้คุณใช้งานเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับกับการใช้งาน ตัวนี้สามารถใช้ได้2ตำแหน่งเลยนะครับก็จะมีเห็นไหม ด้านฝั่งซ้ายก็สามารถใส่คาร์ซีทได้ไอตัวISOFIX ได้ก็คือเสียบเข้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องมาคาดเข็มขัดให้เด็กเขาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปหุ้ม ไปเกี่ยวด้านหลังอีกทีนึงเพราะมันต้องเกี่ยวทั้งหมด3ตำแหน่งเนาะโอเคเรามาดูด้านความสะดวกสบายของคันนี้นะครับที่ลูกค้าต้องรู้นะครับเวลาซื้อรถไป นี่นะครับแอร์นะครับก็สามารถช่องแอร์ปรับปิดช่องแอร์เปิดช่องแอร์จากฝั่งคนนั่งด้านหลังได้นะครับก็ปรับได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่ไฮไลท์เลยนะครับข้างล่าง นะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ เสียบนะครับเสียบเลยนะครับมองเห็นไหมนะ นี่นะครับก็จะเป็น เนี่ยครับ 2.1 แอมป์นั่นเองเห็นไหม เป็น USB นะครับเพื่อเวลาลูกค้าเผื่อนั่งหลังกันนะครับก็สามารถใส่ได้ว้าย นะครับ โอเคนี่นะฮะ อันนี้ก็ปิดได้เปิดได้นั่นเองโอเคใช้งานสะดวกนะครับชาร์จพวกแท็บเล็ตได้เลยนะ2ตำแหน่งนี้นะครับ เบาะด้านหลังนะครับตัวนี้ของ Cross จะมีใส่เอกสารได้แค่ฝั่งด้านผู้โดยสารด้านหน้านะครับฝั่งนี้ไม่มีนะ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ โอเคเบาะนี้จะเอนได้นะครับ เนี่ยจะเอนได้อีก1ตำแหน่งนะครับ เอนไปนะฮะเห็นไหมได้1ตำแหน่งก็คือเอนนอนได้ค่อนข้างสบายอยู่นะครับอันนี้ ก็สามารถปรับพับนะครับ40 60อย่างนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม ปรับพับ40 60ได้อันนี้ของนะครับของการทำงานของผมนั่นเองนะฮะก็เอามาเตรียมถ่ายคลิปเห็นไหมใส่ของได้เยอะมากเลยนะครับผมถึงอยากได้รถ Corolla Cross มากนะฮะแล้วก็40ฝั่งนู้นนะครับก็สามารถปรับลงมาได้ตัวนี้ก็เป็นแผงกั้นสัมภาระนะครับแพงนะตัวนี้นะครับก็ดีมากๆเลยเหมือนที่ใส่ทิชชู่นะครับก็สามารถดึงตรงนี้เข้ามาเพื่อเอาออกไปได้เลยจะได้ไม่ขวางคุณนะครับ นี่นะฮะที่ผมบอกว่าใส่อันที่3นะครับตัวล็อกที่3เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับของ ISOFIX เด็กนะครับ2ตำแหน่ง ดีมากๆเลย ผมพาไปทัวร์ฝั่งนู้นครับ นี่สวยไหม บุนุ่มหมดเลยด้วยบุนุ่มหมดเลยนะฮะ ไปดูฝั่งนู้นกัน เปิดประตูมานะครับ เดี๋ยวผมปรับตำแหน่งเบาะก่อน ปึ๊บ นี่ครับดูด้วยกันโอ้โหแดงสวยมากเลยกับรถ BM เลย นะครับตัวนี้ก็สามารถเอาออกมาได้นะ นี่ที่พักแขนกลางแล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วย นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมที่นั่ง3ตำแหน่งนะครับก็สามารถคาดเข็มขัดคนกลางได้ด้วยความปลอดภัยนะครับมีให้ครบ ตัวนี้ก็แบบเอนได้เหมือนกันเอนได้1ตำแหน่งเหมือนกันนะเห็นไหม เอนได้1ตำแหน่งลงไปเอนไปเลยนะครับ แล้วถ้าตัวนี้เราต้องการจะเอาเพิ่มสัมภาระแบบนะครับใส่ที่ยาวๆแต่ให้คนนั่งได้สักคน2คนนะฮะก็เอาตัวนี้ใส่ของยาวๆได้นะครับเห็นไหมดีมากๆเลยนะครับก็ทำให้เพิ่มพื้นที่สัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้กั้นสัมภาระนะครับดีมากเดี๋ยวทำให้ดู โอเคนะฮะก็จะเหมือนกันประตูซ้ายขวาไม่ต้องดูเยอะนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เวลาเห็นไหมเราออกมาก็แค่ดึงออกมาอย่างนี้นะฮะ ก็ออกมาละปึ๊บเห็นไหมนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถเอามากั้นอย่างนี้ได้ครับ กั้นสัมภาระปิดเลยเห็นไหมฮะตัวนี้ ก็จะกั้นปิดได้เลยผ้าอย่างดีนะครับหนามากเลยนะครับผ้าอย่างดี ดึงนะครับค่อยๆดึงนะครับเวลาใช้งานเสร็จมันจะได้ไม่ขูดนะครับนี่ โอ้โหดูดีดูของใส่ได้เยอะมาก นี่ ใส่ได้ประมาณโห400 กว่าลิตรเลยนะเนี่ยเกือบ500 ลิตรเลยนะครับใหญ่มากๆเลยเนี่ยใหญ่มากๆเลย ใส่ของนี่ ได้สบายๆนะครับของใหญ่ๆก็ใส่ได้ด้วย ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเวลาเปิดปิดนะครับก็ใช้ปุ่มนี้เปิดปิด แล้วก็ปรับระดับจากตัวนี้ได้ด้วยเดี๋ยวเราลองมาปรับระดับกันครับ ตัวนี้เป็นการปิดแบบปิดแล้วล็อกรถด้วยเลยนะครับกุญแจจะอยู่ข้างนอกเท่านั้นนะครับโหมดนี้ถึงจะกดได้นะครับต้องมีกุญแจกับตัวข้างนอกไม่งั้นเดี๋ยวรถมันล็อกไปแล้วเราเอากุญแจไม่ได้เนาะตัวนี้ก็เป็นปุ่มทางลัดเอาไว้ปิดปุ๊บล็อกปั๊บจะเดินออกไปเลยส่วนนี้เรากดปิดครับกดทีนึงนะฮะปิดอย่างนี้ใช่ไหม กดอีกทีนึงเพื่อค้างไว้ได้แล้วก็ถ้าเราชอบตำแหน่งนี้สมมุติว่าลงมาประมาณนี้เราตัวไม่สูงมากเราชอบตำแหน่งที่ไม่สูงเกินไปสมมติเอาลงมาอีกหน่อยอันนี้ กดไปเอาใหม่เข้ามา สมมติประมาณนี้เราชอบประมาณนี้กดค้างครับ ได้ยินแล้วใช่ไหมครับติ๊ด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 นะครับเนี่ยถ้าเราปรับได้ยินเสียงนี้แล้วนั่นคือมันจะขึ้นมาได้แค่นี้ครับเวลาขึ้นนะครับอันนี้ลงต่อไปดูนะมันจะขึ้นได้สุดไหมเห็นไหมมันจะขึ้นแค่นี้ครับปกติมันจะขึ้นไปนู่นเลยสุดนู่นเลยนะครับ ก็เท่ากับเราเซตได้นะครับตัวนี้ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับเราก็กดค้างครับ1ครั้งนะครับแล้วก็กดรอเสียงสัญญาณอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่นะครับสัญญาณชุดที่2มาปุ๊บทีเนี้ยมันจะขึ้นไปสูงสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู กดนะครับแล้วก็กดอีกทีหนึ่ง นี่ดูสิขึ้นไปสุดเลยสูงเลยทีนี้นะครับก็ทำให้เนี่ยอยู่เหนือหัวผมเยอะเลยนะฮะตอนนี้อยู่เหนือหัวผมเยอะเลย นะครับ โอเคทีนี้เราก็ปิดลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเปิดปิดแบบพิเศษของตัวรุ่นที่เป็น ครอสตัวรองท็อปและตัวท็อปนะครับที่จะได้นะครับ สวยไหม โอ้โหยิ่งดูยิ่งหลงนะฮะอย่าดูมากครับกิเลสมันเกิดนะฮะกิเลสเกิดแล้วเดี๋ยวเสียเงินเดี๋ยวเป็นหนี้กันอีกนะฮะ โอเคทีนี้เราจะเปิดนะครับง่ายมากเลยนะครับเราก็เตะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูระบบ Kick Activate นะครับที่ผมกำลังจะแนะนำลูกค้านะครับว่ามันทำอย่างไรนะครับเวลาเรามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ต้องมีกุญแจอยู่กับตัวนะครับเราถึงจะสามารถเตะเปิดเตะปิดได้นี่ครับเตะ เอาออกนะครับจะได้ยินเสียงนะครับตีดหนึ่งเห็นไหมเปิดเองเลยนะครับ ต้องมีกุญแจในระยะนะครับเห็นไหม ขึ้นเอง ถ้าเราจะปิดนะครับเดินไปเตะครับเดินไปเตะครับนี้แล้วก็ขาออกนะครับ เห็นไหมได้ยินเสียงตีดหนึ่งทีนั่นคือ นะครับปิดนะครับหรือเตะค้างไว้อีกทีเพื่อที่ว่า เราจะให้มันหยุดนะครับค้างกลางอากาศก็ได้นะครับเตะไปอีกทีนะครับ โอเคขึ้นมาใหม่เห็นไหมฮะ ใช้งานง่ายไหม เตะกลางๆนะครับ เตะกลางๆได้ เตะซ้ายได้ไหมดูด้วยกันปึ๊บ ได้ครับเตะตั้งแต่ช่วง เนี่ยซ้ายมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลองดูให้ดู โอเค ต้องเตะเข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับ เตะเข้าไปเยอะแล้วก็ดึงขาออกทันทีนะครับอย่าเอาไปค้างไว้ เพราะถ้าเราค้างไว้เนี่ยมันจะไม่ปิดให้นะครับ เราต้องเตะเป็นสเต็ปครับเอาขาเข้าไปใกล้ๆนะครับ อย่างนี้แล้วก็ออกมานะครับเอาใหม่มันล็อกอยู่เมื่อกี้ฟึบนะครับออก ไม่ติดนะครับต้องลองด้านนี้ โอเคพยายามอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเวลาเตะ ฝั่งเนี่ยฝั่งสีขาวมาถึงจนสีขาวนี้นะครับจำไว้นะครับ จนถึงร่องกลางเนี่ยเราเตะอยู่แค่ประมาณนี้พอนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะเตะปั๊บปล่อย โอเคเรียบร้อยนะครับ ปิดเองอัตโนมัตินะครับ หรือนะครับ จะเปิดปิดด้วยฝาท้ายด้วยอย่างนี้ กดค้างเห็นไหม นะครับ กดโฮไว้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ กดอีก กดหนึ่งทีไม่ไปต้องกดค้างนะครับ ถ้ากดค้างมันถึงจะทำงานเห็นไหม พอกดค้างปุ๊บทำงานนะครับปิดเปิด สามารถปิดเปิดได้ทั้งหมด3ตำแหน่งภายในรถ ปุ่มด้านหลังรถและตัวปุ่มในรถไอ้ปุ่มในมือรีโมทนะฮะ เป็นไงสุดยอดไหมครับคันนี้นะครับเติมน้ำมันได้ถึง E20 นะ น้ำมันได้ถึง E20 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมนี่ครับ น้ำมันเติมไม่ถึงแก๊สโซฮอล์ E20 นะฮะก็ดูนะครับสูงสุดได้เท่านี้ 91 นะครับต่ำสุดนะครับ เติมได้สูงสุด 91 นะครับ อันนี้ต่ำสุดก็ E20 นะครับแต่ถ้า 95 ก็ได้นะครับแต่เขาแนะนำควรจะเป็น 91 นะครับยังเอาอย่างเติมดีที่สุดก็ 91 ไปโซฮอล์91 หรือต่ำสุดก็ E20 ราคาที่ถูกสุดนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับ ตัวรถก็นะฮะ ออกแบบมาสวยงามโลโก้ไฮบริดนะครับลูกค้าก็จะรับทราบได้เลยนะครับว่าคันนี้ใช้งานไฮบริดนะครับ โอเคนะครับเรามาเปิดฝานะครับตัวนี้กันนะฮะ อึ๊บโอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบนะครับไฮบริดนะครับเห็นไหมเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับรีเลย์ฟิวส์ต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบ ที่จะเปรียบพวกตัว อินเวอร์เตอร์ที่ทำงานเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพวกนี้เป็นแรงไฟฟ้าแรงสูงนะครับพวกนี้นะครับเห็นไหมพวกไฟสีส้มๆไฟสีไอ้พวกเส้นสายไฟสีส้มๆเนี่ยนะครับนั่นก็จะบ่งบอกว่าเป็นสายไฟแรงสูงนะครับทำให้ช่าง maintenance ว่ารู้ว่าอ๋อในส่วนนี้เป็นพวก สายไฟแรงดันสูงนะครับไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับเครื่องยนต์นะครับทำงานกันต่อเนื่องเนียนมากๆนะครับตัวนี้นะครับที่ washer นะครับก็ใส่ที่ต้องใช้บ่อยๆแน่ๆคือตัวนี้นะครับก็ผสม สไลด์ไปสักฝาหนึ่งนะครับใส่ไปสัก2 ลิตรน้ำโอเคนะดีเลยนะครับก็ปัดแมลงดี ตัวนี้น้ำมันเบรกครับตัวนี้หม้อน้ำนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันดูว่า มันอยู่ หายไปเยอะไหมนะหายไปเยอะมากเราก็ต้องเข้าศูนย์นะครับเดี๋ยวเขาจะเติมน้ำยาตัว coolant ให้เราอย่าไปเติมน้ำเปล่านะครับมันจะทำให้ส่วนผสมมันจะกัดกร่อนพวกหม้อน้ำครับเราต้องให้ใช้น้ำยาของเขานะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ตัวเล็กที่ไม่เกี่ยวกับพวกแบตเตอรี่ไฮบริดนะแบตเตอรี่ไฮบริดเราจะอยู่ตรงนี้ครับตำแหน่งด้านหลังครับ พาไปรู้จักกันก่อนนะครับแบตเตอรี่อยู่ตำแหน่งนี้ ใต้เบาะนี้ครับตัวนี้อย่าเอาอะไรไปอุดกั้นมันเด็ดขาดนะครับ นี่ฮะไม่งั้นเดี๋ยวแบตเตอรี่ร้อนนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้มันจะฟ้องกับระบบตัวรถเลยเราต้องอย่าเอาอะไรไปปิดไปมีแผ่นไปกั้นหรือเอาไปของมาวางกั้นปิดมันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวระบายความร้อนแบตเตอรี่เลยตัวนี้สำคัญมากต้องรู้ไว้นะครับต้องให้ลมอากาศมัน flow นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ